เฮียนจ้าเฮียนเฮียนจ้าเฮียนเฮียนเด้อเฮียนเอิ้นฉันว่าเฮียน
สนับสนุนโดย
Once ยู วี Foundation Cake ความงามที่คุณสัมผัสได้
แม่ขวัญ รีสอร์ท
ก็บอกอุ่นใจเท่าบ้านเฮาเด้อ
เอสเคที อินเตอร์มีเดีย
ตลอก กลับมาบ้านเฮาซาเฮ็ดไรเฮ็ดนาบ่ตายสันดอกพออยู่
ป้า
เมื่อไหร่รถสิมา
เดี๋ยวมันก็มา เร่งรัดพัฒนาดอก เดี๋ยวมันมาเองน่ะ
เห็นกลัวแม่เห็นน่ะ
ไว้บ่เห็นดอกมันบ่อยู่แล้วมันออกไปแตะเช้าพูน อืม
อ้าว
มามาแล้ว เด้
เห็นไปก่อนเด้อ
เด้อ
สวัสดีจ้ะ
โชคดีโชคดี
ไปฝากมาเด้อ เอ้ยโอ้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 เจ็บ ไอ้ ไปโหลด
โอ้ยเนาะเหียนเอ้ย จักมึงสิไปจังใดอยู่จังใดเนาะลูกเอ้ย กรุงเทพมันบ่คือบ้านเฮาเด้ ขอกันกินบ่ได้เด้ งานติดกันยังบ่ฮู้จักกันซ้ำนะ เออคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง หลานสาวผู้ขาแน่ทอน โชคดีเด้อเหียนเด้อให้คอยพองเด้อ
สวรรค์พาเธอมาส่งถึงหน้าหัวใจฉัน แต่แกล้งให้เราเจอกันแบบมีเงื่อนไข เธออยู่สูงสวยดังดอกฟ้า อายบ่ต่างจากมาวัดทั่วไป หักซึ้งตรึงใจแค่ไหน ได้แค่แอบแงนมอง
แสนชื่นชมมีเสรี ตกใจหมดโอ้ย
ตายแล้วอกอีเป้นจะแตกอู้
โอ้ยข่อยกับสีแตกคือกันนี่แหละค่ะ
ตายแล้วดีด้วยเจอกันพอดีเลย
ค่ะเจ้าน้อยสวัสดีนะคะเด้ออันคุณหนูใบบัวพร้อมสวัสดีค่ะพากันแต่งตัวงามนะคะ
งามแล้วเป็นยังไงคะแม่รำพันแม่รำพึงอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ เกลำพึ่งเพิ่น อันลงไปเกี่ยวเขาอยู่หน้านะคะ
เกี่ยวข้าวเกี่ยวอีกแล้วครั้งที่แล้วก็เกี่ยวข้าวนี่จะเกี่ยวทุกฤดูเลยไหมจ๊ะ
ครั้งที่แล้วข่อยก็บอกสิติค่ะ
ใช่ไงใช่ไง
เนี่ยเออ เดี๋ยวจังไหนข่อยสิไปบอกเพิ่นให้ดอกนะคะเนาะ
คือมันนานมากแล้วนะเรื่องหนี้เรื่องสินมันนานมากแล้วดอกเดิกเนี่ยบานเต็มถนนหมดแล้วจ้า
บ่ต้องห่วง
นะ
ค่ะ
ฝากไปบอกหน่อยนะ
โอ้ฟังลูกนะคะฟังลูกนะ
คุณแม่ เดี๋ยวค่อยมาเก็บก็ได้ค่ะ เขาคงยังไม่มีหรอกค่ะ
แม่นค่ะ
นานๆเราจะเจอกันมันเจอ
มันรอนะคะ
โอ้ย
ยากมากนะลูกใจเย็นๆเอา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 อย่างไรก็ตามแม่รำพันเป็นธุระให้หน่อยนะจ๊ะ
โอ้คุณแดดแห้ง ค่ะ ค่ะ อาจจะได้ค่ะ
ฝากบอกแม่รำพึงด้วยจ่ายหนี้สักทีนะถ้าพร้อมเมื่อไหร่ไปหาถึงบ้านได้เลยนะจ๊ะ
คุณแม่ โอ้ยมีปัญหาค่ะมีปัญหา
นะนะ อ๋ออ๋อลูกค่ะลูกค่ะเอาละเอาละเอาละเป็นธุระให้ด้วยนะนะนะอืมอืมอืมจ้ะจ้ะ
ไปแล้วไปแล้ว ค่ะเจ้าน้อย ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ยมาสวยแถวนั้นนี่เนาะ กลับทางเก่าดีกว่าโอ้ยบ่น่ามาเลย
ไม่ใช่คนแถวนี้ แต่ก็พอมีดีมาโชว์ ไม่ได้เป็นจิโก ที่ยี่ยวนกวนทีนใคร
อ่าเจริญพรนะโยมนะ การมาวัดเนี่ยทำบุญเนี่ยต้องทำด้วยใจด้วยศรัทธาและอันแรงกล้า การมาวัดไม่ใช่มาหาเลขอย่างเดียว อืมเขาบอกว่าอยากจนซื้อหวยอยากรวยซื้อจอบนะโยมนะ <laughs> เออเอาเอาถ้าอย่างนั้นก็ไปตั้งใจนะอืมขอให้ได้ขอให้ เจริญพรอย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจ๊งนะเออ เออ
หลวงพ่อนิมนต์พ่อ
มีมนต์อะไรมึงจะมีมนต์กูไปไหนเนี่ย
อ๋อ
มึงนี่เพี้ยนกันเข้าไปใหญ่แล้วนะมึงจะไปไงงานการเป็นไงมั่ง
เรียบร้อยนี่เชื่อหวยเอสนี่
อ่าเรียบ
ตอนนี้ผมไปตามช่างฝีมือดีของหมู่บ้านที่ที่ดีที่สุดเลยนะ
อ่า
งานเนี้ยบแน่นอนหลวงพ่อไม่ต้องห่วงเลย
เออแต่มึงอย่าลืมนะว่า ระฆังใบเนี้ยอย่าให้ใครรู้ว่าในระฆังมัน เออเออมึงมึงก็ไม่ต้องรู้แล้วกันเออไม่ต้องรู้ดีกว่าเออ
แล้วของที่ว่านี่มันคืออะไรเหรอครับ
เออก็บอกไม่ให้รู้แล้วไงมึงจะถามทำไม
แต่ผมก็อยากรู้แล้วหลวงพ่อ
อะไรก็บอก
บอกผมหน่อยของที่ว่ามันคืออะไร
มึงเอาคนเดียวกูถีบไปโน่นมาโท
โอ้
ไม่ต้องรู้หรอกมึงไปเฝ้างานไว้ว่ามันเป็นยังไงเขาทำยังไงไปถึงไหนอย่าให้ใครไปลื้อไปแงะข้างในแล้วกันมึงเฝ้า
ตลอด อ่าครับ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 
แล้วไม่ต้องรู้ว่าอะไรข้างในคืออะไรจบอืม
ไปนะหลวงพ่อ
เออไปจัดการให้มันเรียบร้อยนะ
ว่าแต่หลวงพ่อจะไม่บอกจริงเหรอ
จะมาโถเอ้ย เอออย่ามาเซาซี
เออ
นมัสการค่ะหลวงพ่อ
ซ้ำแซะ อ้าวเจริญพร
อ่ะเจ๊สวัสดี
สวัสดีจ้ะ
ไปไหนกันมาเห็นเร่งๆรีบๆ
จะรีบไปเก็บค่าตลาดอะค่ะหลวงพ่อจ๋า
อืม
โอ้เจ๊จะรีบไปไหนกลัวแม่ค้าปิดร้านหนีไง
แน่นอนวันนี้ฉันมีนัดอยาก
นัดหนุ่มๆไว้กันสิ
ใช่
โอ้นี่จะมีอะไรวันๆก็นัดแต่หนุ่มๆกระดูกอ่อนๆนี่เจ๊ผม
อืม
อะไร
เตือนเลยนะ
ทำไม
ระวังเจอนี่กระดูกคนละเบอร์แล้วจะรู้สึก
เน่ จะบอกอะไรให้นะ เจ๊อะจัดมาหมดหรือยัง
ไม่จริงอะ อย่างน้อยนี่เลยหลวงพ่อ
นี่ไอ้บ้ามึงจะเอากูไปคล้องแวะทำไมเนี่ย
ไม่งั้นก็เหลือผมเอ็ดคนหล่ออีกคนนึงสนใจไหมเจ๊
เออ
ที่ไหนได้ยิงเขาโกตัวเองอีกแล้วอย่ะ
อืม
เอาไหมอะ
อืมอืม
ก็ขอสักทีก็ดีนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อืม
โอ้ยหยุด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 อะไรเด็กพวกนี้คุยอะไรกันในวัดเรามาคุยกันสนทนากันดีกว่าจ้ะหลวงพ่อ
เลิกเถอะ เออ
ระหว่าง แอล กับ เอ็ม หลวงพ่อชอบอย่างไหนคะ
นี่ยายจอแบนเอาอะไรมาเล่นอีกเนี่ย
ก็ตัดพวกเนี้ยพูดจากับพระ เรามาสนทนาธรรมกันดีกว่าหลวงพ่อ
เออ สนทนาธรรมเรื่องอะไร
จ้ะระหว่าง แอล กับ เอ็ม อะค่ะ
เอาอะไรมาเล่นเนี่ย แอล กับ เอ็ม อะไร
เอานะหลวงพ่อก็ต้องรู้อยู่กับใจล่ะค่ะ
อืม แอล เนี่ยมันลิเวอร์พูล
น่ะ
เอ็ม มันแมนยู
น่ะฮะมา
เออถ้าสมัยก่อนน่ะมาชอบแมนยูมาก
นั่น
เพราะแมนยูเนี่ยมันสั่งได้
โอ้โห
ทดเวลาสี่นาทีเนี่ยมันยิงไปสามลูกโอ้โห
นั่น นั่นเป็นลูกเลยโอ้โหเป็นไงแล้วทำเป็นเหนียมเหนียมนะ
นี่หลวงพ่อเขารู้ดี เขาเสียมาเยอะ
โอ้โหไม่ธรรมดา
ตอนนี้มันต้องลิเวอร์พูล
อืม
เออไม่ค่อยชนะหรอกแต่เล่นหล่อ
อ
อืมื
ม
เน้นหน้าตานะหลวงพ่อนะ
เอ๊ะ ใช่ใช่
แล้วโดนไปเยอะไหมล่ะคะท่าน
ก็จนเนี่ยอยู่ไม่ได้ต้องมาบวชอ่ะจะบ้าแล้วไง
แต่ได้ข่าวว่าหลวงพ่อคะ
อะไร
จำนำโบสถ์ไว้ไม่ใช่เหรอคะ
อืม อืมเขาเข้าไฟแนนซ์มั้ง อย่ามาล้อเล่นไปไปจะไปทำอะไรก็รีบไปทำกันเลยไป
ยังค่ะหลวงพ่อคะพอดีที่มาเนี่ยอยากทราบอะค่ะไอ้เรื่องของการทำระฆังเนี่ยค่ะไปถึงไหนแล้วคะ
อ๋อ เออมันใกล้เสร็จแล้วล่ะ ว่างๆก็แวะไปดูด้วยว่าช่างเขาทำยังไงกันนะจะได้เอากลับมาวัด แล้ววัดเราจะได้กลับเข้าสู่สภาวะปกติ เออบ้านเมืองจะได้มีการเลือกตั้งจะบ้ามันคนละเรื่องกันไปไปไปได้แล้ว
อ้าวอ้าวหลวงพ่อ
เดี๋ยวค่ะหลวงพ่อ รีบไล่ไปไหนคะเนี่ย
เออ
กำลังจะบอกอยู่พอดีเลยค่ะ
เรื่องอะไร
ถ้ามีอะไรเนี่ย ให้ดิฉันช่วยเนี่ย บอกได้นะคะเรื่องบุญเนี่ยค่ะดิฉันถนัด
อืม
นี่ก็เจเขาทำบาปมาเสียแล้ว
แต่ตอนเนี้ยฉันกำลังอยากทำบัตรรอบอยาก
อืม เอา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 ละเอาละอย่าคุยกันมากเลยนะ อาตมาอยากอยู่เงียบๆคนเดียวไปก็ได้แล้วไปไปนะเออ
กราบลาเลยนะคะหลวงพ่อ
กราบลาแล้วค่ะหลวงพ่อขา
เออกินข้าวกินปลาเยอะๆหน่อยโยม
จ้า
เออเดี๋ยวลมจะพัดไปกิน เดี๋ยวนี้ทำไมชาวบ้านเนี่ย พูดอะไรแปลกๆถามอะไรแปลกๆวกวน ไร้สาระ พระก็จะบ้าไปด้วยเออ
จ้ะค่าตลาด
แม่ค้านี่เท่าไหร่
งัดจ้ะ
แพง
อุ๊ย
อ้าวว่าไงคะ
เจ๊
ว่าไง
วันเนี้ยมาจ่ายตลาดเองเลยนะจ๊ะ
แน่นอนสิเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้ยิ่งแย่ๆอยู่ฉันก็ต้องจ่ายเองสิจ๊ะ
เดี๋ยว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 แต่ฉันว่านะเค็มมากกว่า
อ้าว อีเจก็มาเก็บเองเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
โอ้ยฉันมีนัดจ้ะ
อะ มีนัดกับผู้ชาย ถึงได้ต้องมาเก็บแผงก่อนเพราะไปเปย์ละเจ
ทำให้ได้เหมือนฉันสิ
ว้าย
ว้าย โอ้ยว่างมากหรือไงยะ
วันนี้ไม่มีการมีการทำกันเลยครับมากันแต่เช้าแช่
ฉันน่ะมีการมีงานทำแต่หล่อนน่ะหลุดจากวัดมาได้ยังไงวันนี้
อืม
เออนั่นสิ
วันพระเหรอถึงได้ปล่อยผี
อืม มากมาย
แล้วเนี่ย วินเนี่ยไม่อยู่เลยเหรอยะ
ไม่
มาเมาส์มอยชาวบ้านชาวช่องเขาแต่เช้าเนี่ย
ใช่เผอิญว่าขับรถมาเนาะแล้วเราเห็นน่ะ
ใช่
อะไรก็ไม่รู้หนึ่งสองสามเลยต้องมาเลยอ่ะ
เออ
ดูสิเนี่ย
แล้ว
อะไรต้ม
ทำไมคะทำไม
ที่มาแต่เช้าไม่ได้มาเพราะอะไรนะ
มาเพราะอะไร
ไปขโมยจีวรพระมาตัดกางเกง
ก่อน เมื่อคืนเนี่ยใช้ผ้าห่มหรือกระดาษหนังสือพิมพ์ห่มคะ ติดเต็มตัวลืมอาบน้ำเหรอเจ
อะไรยะ ตายแล้วจริงด้วย
อ่ะว่าแต่มีอะไรยะมีอะไร
ไม่มีอะไรหรอกไม่มากมาย
เออ
หมั่นไส้แก่ แต่ตั้ม
ว่า
พระไม่ใช่พระอ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่เด็กวัดมาเดินบิณฑบาตแล้วนะ
คืออะไรนะ
เขามากับซันตาคลอสแกดูสิ
โอ้จริงด้วย
แดงเผือกเลยอ่ะ
แดงไปเลยอ่ะ แม่มันมาแม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
นี่ เจ้าของไร่สับปะรดมาเองเหรอคะ
ใช่รวย
เก็บสับปะรดซะเขียวครึ้มเลยนะ
เออพอแล้วไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว
ว่าไงมีอะไร
ว่าแต่ว่าเย็นเนี้ยร้านเปิดปะ
เปิดฉันก็เปิดทุกวันอยู่แล้วละมีอะไร
จะพาแฟนใหม่ไปเปิดตัว
ว้าวเปิดอีกแล้วเปิดตลอดมาสิมาสิเดี๋ยวเจเลี้ยงข้าว
ธรรมดาหน้าตาดี
เดี๋ยวให้ราคาพิเศษ
โอเคเลย
แพงกว่าคนอื่น
สมน้ำหน้า นี่ แต่ว่าฉันไปด้วยได้ปะ
ใครเชิญแกยะ
เสือกไงคะ
ไม่ไอ้เต้เจ๊ดำฮะเฮ้ยพวกเจ๊เห็นว่าเวลามาเดินตลาดทำไมแกไม่เดินมาเต็มตัวช้า มาทำไมครึ่งคนคะ
พูดจา
บ้าเหรอ
อีกครึ่งคนเหรอเข้ารูเดิมไปแล้ว แกเขาหมิบเขาหมิบแรงมาหน่อย
ไม่ได้เดินมานางนั่งวีลแชร์มา
นั่งวีลแชร์ไว้ขาด้วน
เด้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 
โอเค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 หยุดหยุด
เสร็จกันหรือยังเนี่ย
อันเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทำธุระเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ร้านเจนะสองทุ่ม
ไปด้วยนะไปด้วย
เอาผู้ชายมานะจ๊ะ บาย
หมายความว่าปลัด จะเป็นเอกเทศ ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดผมเข้าใจถูกใช่ไหม <laughs> ดี ถ้าอย่างนั้นผมจะไม่พูดมากละเจ็บคอ เชิญตามสบายนะครับ